สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access นะครับ คันที่เห็นเป็น Benz W สองศูนย์เจ็ด นะครับ ปีระหว่าง สิบถึงสิบสอง นะครับ ดั้งเดิมคันนี้เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ ได้เปลี่ยนเป็นโช้คธรรมดานะครับ ก็คือไม่ใช่ระบบไฟฟ้าก็ดั้งเดิมติดรถมาแล้ว ก็คือปัญหาโดยทั่วไปหลักๆของ รถที่เป็นโช้คไฟฟ้าก็คือไม่สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ โหมดก็จะค้างอยู่ในโหมด S ทีนี้ได้ทำการ coding ระบบนะครับ ให้สามารถใช้งาน ในการเปลี่ยนโหมดได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดู M E S ก็จะวนกลับมาใช้งานระบบได้นะครับ อันนี้ผมก็เอามาวิ่ง ในหมู่บ้านให้ดู ฟอลก็ไม่ได้ขึ้นโชว์เลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในโหมด M แต่ผมคงไม่ได้ขับเร็วนะครับ เปลี่ยนเป็น E อ่า S M E แต่ในส่วนของอ่า ที่สถานะสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็นค้างไฟแดงอยู่ในในอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ย อ่ามันยังเช็คเจอว่าในส่วนของโช้คมีปัญหานะครับ แต่ก็ ไม่ได้มีผลอะไรแล้ว ก็แค่เป็นเพียงสถานะโชว์นะครับ แต่หลักๆก็คือใช้งานจริงกลับมาใช้งานตามระบบเดิมได้สมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ตัวไฟมันนะครับ โอเคครับ ก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับ กับร้าน Varith Audio and Access นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ สาม สี่ สาม สาม สอง ขอบคุณครับ